เป็นของแม่ผู้ใหญ่แกงนะ เลียมือ ผมบอกเลย
ตะไคร้ก็ลงเพียงเรียง
จริงว่า
ผักจากสวน
ก็มีตำส้มครับมีอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะนอกเหนือจากนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ
ได้ทางนี้ค่อยไม่ได้ดิ โอ้ ทางนี้ค่อยไม่ได้ดิ
อ้าว
มันเคยป้อน ได้ทางนี้ไม่ได้ดิ เพราะใจคอไม่ดีดิ
โอนนะครับจิ้มเจียวหัวโปกเลยครับ
ช่วยไม่ได้ดิ
ลงแบ่งผมกินด้วยนะ
โอ้มาอีกแล้ว อันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นหมู
อันนี้ผัดซีอิ๊ว ฝีมือ แม่ครัวมาเอง
ตักได้นะคะ
อร่อยไหมครับเนี่ย กินหมูก่อน
อันนี้ลุงทานข้าวกับ FC นะคะ ใครไม่ทานไม่เป็นไรลุงทานกับ FC FC เรามีความสุขทานข้าวกับลุงนะคะ
ครับทานข้าวใต้แสงแฟลชนะครับแม่แสงเทียน
ลมดีด้วยวันนี้เราอากาศเย็นมากเลย
นี่หัวโปก กินกับสะเดาครับอร่อย
กินอะไรลุง ลุงมันขม เฮ้ย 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 หนอ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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  ป้ากินข้าวเร็ว กินข้าวเร็ว เอ้ยเอาแล้ว
หัวใจป้าลูก ตีให้
เอ้
หัวใจหลุด
ใจหลุดเหรอ
หลุดมีตรงนี้เอง
เฮ้ย
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้โอ้โห
เก็บใจใส่ลิ้นชักไปแล้ว
กินได้ไหมไข่มดแดงเนี่ย
ร้อนๆเลยป้า
แกงผักหวานก็ป้ากินเนี่ยป้ากลัวลุงไม่อิ่ม
ยากหายาก อันนี้ต้องขึ้นเขานะครับ เขาไม่ได้กินนะแกงผักหวาน
ชอบกินต้นนี้เนี่ย
ถ้าเป็นประเทศจีนก็คงบัวหิมะแหละ
ให้สมให้แซ่บ
หายาก
มาคดเอาเองนะครับอย่าได้ครับ วนมาทางนี้
อันนี้ข้าวสวยครับข้าวเหนียว
มันคืออาหารชั้นยอดและสูงสุด อันนี้เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดนะคะทานเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
นี่อยู่หัวโต๊ะครับอยู่หัวโต๊ะ
ปลาผัดไทยใช่ไหมขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์ผัดจากโคราชค่ะ
นั่นไงผัดหมี่โคราช
ทานเยอะๆนะคะ
กับอะไรก็ กับส้มตำเลย
น้ำกินด้วยกันยาย นะ เอาพันมีเนี่ย
แค่กินอะไรเดี๋ยวฉันตักให้ เล็กเอาอะไรจะตักให้
ไก่บ้าน
ใช่ไหมพี่เดี๋ยว พี่จัดการเลยพี่ตักเลย เล็กก็เดี๋ยวลงนะพี่ยูรัวอะไรอยู่ที่ตัก
ไปช่องที่หนึ่งกันนะคะ ช่องเล็ก1 ชั่วโมงแล้วไปช่องที่หนึ่งนะคะ
มานี่มานี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคือ
สนธยา สนธยาเชิญมานี่นะคะมาทานข้าวนะสนธยานะ
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชี